คนสวยมาแล้วจ้ามาพร้อมไอศครีมนะคะ <laughs> เลยจะไม่แต่ไปเที่ยวกันอีกแล้ว ไปเที่ยวทะเลหนุ่มสาวไปเที่ยวทะเล ไปทะเล กันดีกว่าเลิศสแมนแตนเบิงเบิงผู้เบาสวัสดีครับ สุดหล่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์เลยสแมนแตนเลย สุดหล่อจะพาไปเที่ยว ทะเล ไปทะเล กันดีกว่า มากินไอติมโชว์นะคะ กินไอติม ไอติมนะเลือดสแมนแตนเลยนี่ กินไอติม อากาศร้อน ประมาณ How many temperature today, my love?
The route is being calculated.
Supposed to be 23.
อืม ไอติม ถือผมบ่
Please follow the road for 6 kilometers.
ไอติมถือผม ไอติมถือผมถึงบ่เลยจะไม่จันเลย ปีเสีย รถหลาย
97 kilometres. I said 100, didn't I?
อือ
And that was about 3 kilometres back.
อือ
How clever am I, huh?
You very clever,
Very clever.
very clever and smart.
Very clever.
<laughs> ย่องจากของกันเป็น
I said 100 and it's 97 from now, so it would have been exactly about 100 when I spoke.
Be humble.
Be humble, huh? Why do I have to be humble?
Be humble.
They say it's going to take 2 hours. That sounds a bit slow to me.
อืม
97 kilometres in 2 hours means the traffic must be very bad.
ไม่โอเค We not rush anyway. พี่นายพาไปเที่ยวทะเล ไปทะเลกันดีกว่ามื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพฤหัส ไม่ได้ดีที่เสีย อืม creamy.
Creamy.
อืม เลิศ นี่มันประหัส รถสิติดแน่ มันประหัสรถสิติดแน่รถหลาย แซ่บ ไอติม ไอติมเอามาจากบ้าน เพราะอย่างวะ เพราะว่าเวลาไปช้อปปิ้งสินะ ซื้อไอติมไว้เต็มตู้เย็นอยู่ ใช้ช่องฟรีซไว้ใครอยากกินน้ำใดก็เอาออกมากินสิ บ่ต้องไปเสียเวลาไปย่างไปซื้อในร้านขาย <laughs> เวลาไปช้อปปิ้งสินะช้อปปิ้งไปห้างสรรพสินค้าสิไปซื้อ เห็นบ่ที่เวลายายไปช้อปปิ้งเนี่ยผู้มักซื้อไอติม ซื้อไอติมมาเต็มอันเขาเอิ้นอิหยังก็ตุนไว้ตุนไว้อยากกินยามมื้อคืนก่อนนอน ก็กิน อยากกินยามใดก็กิน ขาดไอติมบ่ได้ เอาบ่ เอาบ่ <laughs> ทำไมเป็นนักนอนนักเรียน <laughs> ซื้อไอติมแท่งหนึ่ง แท่งละสลึงมั้ง หรือสองแท่งสลึง <laughs> ย่านหมูกินน้ำย่านหมูอยากกิน <laughs> หมูก็บ่กล้ากินน้ำ เลือดแต่แม่นจันแล้ว
There's cement down.
<laughs>
There's cement down. Awesome.
อ๋อสมัย อากาศดี อากาศร้อน บ่ร้อนแต่อยู่ในรถ เป็นหยังบ่ เปิดแอร์
My dad used to play golf in there.
อืม อื ม
Many years ago.
อืม ไหนจะเพกอฟ
My dad was a good golfer.
อืม
Yeah. And that's where I used to play.
อืม
Over here with Pete.
อืม นี่เพกเนาะ
This one here.
อืม
There's one over there and one here. I
เอาแบบที่เปิด เพลง เอา
used to play in here.
อืม ไม่น้ำดีกว่า โคกเลยหรือโคก
But I was never any good at it, Mum.
<laughs>
I was useless.
Yeah.
Mm.
You don't like play golf, but you like to play pool and football.
Table tennis.
Yeah.
I haven't played that for a long time either.
Yeah. Tennis.
Now play Chompoo now.
<laughs> Not be naughty.
Not be naughty.
ไม่ใช่เป็นโค้ชฟุตบอลไง
Prepare to turn left.
Prepare to turn left ก็หมายถึงว่า เตรียมตัว
เตรียม
เตรียมตัว
เตรียมตัว
เตรียมตัว prepare to turn left เตรียมตัว
In 300
เลี้ยวซ้าย
300 meters.
meters, turn slight left onto the M1 towards Warragul.
Prepare to turn left กับเราเตรียมตัวเลี้ยวซ้าย
Please follow the road for 4 kilometers.
4 kilometer.
4 kilometer ฮะ
Is that all?
โอ้คุณอ่ะ อันนี้เป็นฟาร์ม ฟาร์มงัวฟาร์มม้าฟาร์มแกะก็ว่ากันไป กินขนมอีกแล้ว <laughs> กินขนม กินมาชอบชมชอบปาก แม่ครับว่ากินยังไงไม่อ้วน <laughs> ก็กินแค่ยาจะพูดนี่แหละบ่อ้วน เออ กินอะไรกับบ่อ้วนขี้กระติกมันลอย <laughs> มันมาขี้กระติกมันหลายพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวหาอันจิงโจ้จิงโจ้ you know จิงโจ้ is จิงโจ้
Really?
Kangaroo
Yeah?
Thai name จิงโจ้
King Joe.
จิงโจ้ kangaroo ว่ามันนอนเอเลดอาลาดอยู่บ่ขนม Too many truck รถใหญ่หลายค่ะมันงั้นประหัดกินตลอดสายโอ
Oh,
้
trucks.
In 1 kilometer, move to the left towards Cranbourne.
รถใหญ่ตัดหน้า
Trucks.
Please keep left towards Cranbourne. Please follow the motorway for 5 kilometers.
มักออกมาข้างนอก กินลมชมวิว
Phillip Islands.